สวัสดีครับพบกับป๋าจอนคนดีคนเดิมเพิ่มเติมคือวิเคราะห์บอลสเต็ปบอลเต็งบอลเด็ดบอลเดี่ยว ประจำวันที่ 10 ตุลา 2568 นะครับสำหรับวันนี้สวีเดนเปิดบ้านเจอกับสวิตเซอร์แลนด์นะครับจะเป็นยังไงไปรับชมกันเลยครับ เอาละครับ มาดูแฮนดิแคปก่อนไหลกันนะครับ โอ้โห นี่ครับ ต่อรองจะอยู่ที่ปปนะครับ ของเลท ทีมเจ้าบ้านนะครับหรือเจ้าบ้านสวีเดนนะครับจะอยู่ที่ 0.7 นะครับ และฝั่งทีมเยือนครับ จะอยู่ที่ 1 ครับ โอ้โห และแฮนดิแคปไหลครับ ต่อรองจะอยู่ที่ 0.5 นะครับหรือปปครับปปนะครับ นี่ครับและฝั่งเจ้าบ้านสวีเดนนะครับเลทจะอยู่ที่ 1 ครับ ไหลขึ้นเฉยเลยครับโอ้โห นี่ครับและฝั่งทีมเยือนครับไหลลงครับ เลทจะอยู่ที่ 0.7 นะครับ 0.7 ครับโอ้โห เปิดมาแบบนี้ครับจะเป็นยังไงต้องไปดูฟอร์มการเล่นกันต่อครับ และนี่ครับนี่คือฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีมนะครับ ที่เคยเจอกันครับ ล่าสุดครับ ปี 2018 ครับ สวีเดนครับเปิดบ้านครับเอาชนะสวิตเซอร์แลนด์ครับ นี่ครับ 1-0 ครับ โอ้โห และเสมอครับ คู่หนึ่งนะครับเสมอครับ โอ้โห แบบนี้ครับ ไปดูฟอร์มการเล่น 10 นัด ล่าสุดกันเลยครับ และนี่ครับ คือ 10 นัดล่าสุดของฝั่งสวีเดนครับเจ้าบ้านนะครับ ปี 2025 นะครับ นี่ครับ เพิ่งแพ้ให้กับ โคโซโวนะครับ และเสมอครับสโลวาเนียครับ โอ้โห และโดยรวมนะครับ ชนะไปถึง 6 นะครับ เสมอ 2 ครับแพ้ 2 ครับ นี่ครับ และเรามาดูฝั่ง การเล่นในบ้านของสวีเดนกันครับ นี่ครับ 10 นัดล่าสุดครับ โอ้โห นี่ครับ เรียกได้ว่าแข็งแกร่ง มากๆเลยนะครับแบบนี้ นี่ครับ ชนะไปถึง 8 ครับ เสมอ 0 ครับ แพ้แค่ 2 นะครับ โอ้โห แล้วเปิดมาแบบนี้ครับ สวิตเซอร์แลนด์จะเหนื่อยแย่เลยนะครับ เราไปดูกันต่อ ของทางฝั่งสวิตเซอร์แลนด์กันครับ นี่ครับ และนี่ครับคือฝั่งของสวิตเซอร์แลนด์ครับ นี่ครับ10 นัดล่าสุดนะครับ และปี 2025 ครับ เพิ่งเปิดบ้านเอาชนะครับ นี่ครับ 2 นัดครับ เปิดบ้านเอาชนะสโลวีเนียนะครับ 3-0 ครับ และโคโซโวครับ 4-0 ครับ โอ้โห นี่ครับ โดยรวมครับ ชนะ 5 ครับ เสมอ 3 ครับ และแพ้แค่ 2 นะครับ ไปดูฟอร์มการเล่นทีมเยือนกันบ้างครับ นี่ครับ และนี่คือฝั่งของสวิตเซอร์แลนด์ครับ ฟอร์มทีมเยือนนะครับ นี่ครับ 2025 ครับ นี่ครับ เพิ่งเอาชนะนะครับ อเมริกาครับ 4-0 ครับ โอ้โห นี่ครับ และเสมอครับ ไอร์แลนด์ครับ 1-1 ครับ นี่ครับ และโดยรวมนะครับ ชนะ 3 ครับ เสมอ 3 ครับ แพ้ 4 ครับ โอ้โห แต่ฟอร์มการเล่นล่าสุดของเขานะครับ ในปี 2025 นะครับ ก็ถือว่าเล่นได้ดีขึ้นมากๆเลยนะครับ ค่อนข้างสูสีกับทางสวีเดนได้เลยนะครับ แบบนี้ โอ้โห เป็นคู่ที่น่าจับตามองมากๆครับ นี่ครับ และไปดูหน้างานกันครับผม นี่ครับ และนี่ครับ นี่คือหน้างานนะครับ นี่ครับ และใครอยากได้ทีเด็ดแบบฟรีๆครับ หรือกลุ่มพูดคุยครับ แอดมาขอได้เลยนะครับ ที่ @jj78 นะครับ jj78 ครับ ย้ำนะครับ jj78 นี่ครับ แอดเข้ามาขอกันได้เลยนะครับ แล้วเราไปดูกันต่อเลยนะครับ ของทางทั้งสองทีมนะครับ ต่อรองอยู่ที่ปปครับ และเรทนะครับ จะอยู่ที่ 0.97 ครับ และของฝั่งทางสวิตเซอร์แลนด์นะครับ อยู่ที่ 0.81 ครับ นี่ครับ แต่นะครับ สวีเดนครับ มีฟอร์มการเล่นในบ้านที่แข็งแกร่งมากๆนะครับ และผมยังเชื่อนะครับ สวีเดนนะครับ ยันไหวครับ โอ้โห ไปเลยครับ นี่ครับ และหากใครชอบคลิปนี้ครับ กดไลค์ กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ หรือคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมมาตอบทุกคอมเมนต์เลยครับ หรือติชมได้นะครับว่า ผมทำคลิปออกมาเป็นยังไงติชมกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการแก้ไขให้ครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ